ช่องภูมิ
บี้
นุ่น
เกมเมอ
เกมเมอ
ร์
ร์
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Brookhaven กันเลยนะครับทุกคน
ลุยโล
เล ย
ไปอาบน้
โอ้โหมีการปล้นร้านนะครับนี่เลยนะครับผมจะไปสร้างอพาร์ตเมนต์ที่เจ็ด นี่เลยนะครับทุกคน ดูสิครับ อพาร์ตเมนต์หรูมากนะครับ ดูสิอพาร์ตเมนต์หรูที่สุดในโลกเลยนะครับผมสามารถเลือกเต็มได้เลยนะครับ นี่เลย ที่นี่ก็หรูกว่านะครับ แล้ววันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Speed Heaven ดูนะครับทุกคน แล้ว วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Speed Heaven ให้ดูนะครับทุกคน อ่ะ Speed Heaven นะครับทุกคน สนามแข่งรถ Race Heaven สอง
ำไป ไปอาบน้ำกันไปลูกไป
กำลังทำคลิปอยู่นะ
เอาเราก็ต้องอาบน้ำมาไง อ่างั้นพ่อปิดผ้ามา
อ่ะ
ฝนจะตกแล้วนะ
ทุกคนในเวสเฮเว่นนะครับทุกคน
ยังลงเม็ดอะเนี่ยเอาไหม
ผมก็จะมาเล่นนะครับ โอ้เกมแพส วันนี้ไว้วางเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ